เรามาดูในเมนูหน้าที่พิเศษตรงเริ่มระบบใหม่ ตรงส่วนนี้นี่เราไว้ใช้ในกรณีที่เราทดสอบระบบเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะเริ่มใช้งานจริงนะครับ เราก็มาเข้าตรงเริ่มต้นระบบ ทำครั้งเดียวนะครับผมคำเตือนนะฮะ ไม่อย่างนั้นข้อมูลที่มีอยู่จริงจะถูกล้างออกไปหมด นะฮะตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกัน ในส่วนของที่เรากำหนดรหัสผ่านของแอดมินตรงนี้เนี่ย เพราะว่าไอ้ตรงส่วนของเริ่มต้นระบบใหม่นี่เรายอมให้แอดมินเท่านั้นที่เป็นคนทำ เกิดเรา เปิดให้ใครก็ได้ที่มาใช้รหัสผ่านของแอดมินนี่ก็จะเกิดปัญหา นะอยู่ดีๆข้อมูลหายหมดเลย ใช่ไหมครับ ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผม ตรง ช่องเครื่องหมายให้ติ๊กตรงนี้เนี่ย เอาไว้ในกรณีที่เราต้องการลบข้อมูลหลักด้วยนะฮะอย่างเช่นข้อมูลเอเย่นต์ข้อมูลสายการบิน ข้อมูลห้องพักข้อมูลลูกค้าเนี่ยเกิดเรา ทดสอบแล้วจะมาป้อนข้อมูลใหม่ที่เป็นข้อมูลของเราเองเนี่ยเราก็สั่งลบ ให้เลือกไว้ด้วยนะฮะ แต่ในกรณีที่เรา เป็นข้อมูลที่เราแก้ไขถูกต้องแล้วนะฮะอันนี้เราก็ไม่ควรจะต้องมาติ๊กนะฮะ ขึ้นอยู่ว่าข้อมูลที่คุณทดสอบเนี่ยเป็นข้อมูล หลอกๆหรือว่าเป็นข้อมูลจริงแล้วนะถ้าเป็นข้อมูลจริงแล้วข้อมูลตรงเนี้ย ก็ไม่ต้องติ๊กนะฮะแค่กดโอเคก็พอแล้วนะฮะมันก็จะล้างข้อมูล ที่เราป้อนทดสอบเนี่ยทิ้งออกทั้งหมดนะครับ